Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม World War Z นะครับบน Nintendo Switch Lite กันนะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อแผ่น World War Z อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ราคาประมาณ 1,200 ถึง 1,400 บาทนะ ส่วนเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็เป็นเครื่อง Nintendo Switch Lite เป็นเครื่องเล่นเกมขนาดพกพาขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะ ความแรง 0.4 teraflop นะครับ หน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้ว LCD IPS 60 Hz นะครับ ตูดชาร์จแบบ Type C นะครับ แบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอมป์นี่แนะนำสูงสุด 4-6 ชั่วโมงเลยนะ ในโหมดหูฟังนะครับ ส่วนในโหมดลำโพงแบบนี้จะเล่นได้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาให้ROM มา 32 กิกนะครับ สามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB เพื่อจัดเก็บเกมเพิ่มนะท่านผู้ชมนะ เพิ่มพื้นที่นะครับด้านบนเนี่ยสามารถเสียบช่องหูฟังได้เป็น AUX 3.5 นะฮะท่านผู้ชม มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย5,990 บาทถึง 6,990 บาทนะครับ มือ 1 ประกันศูนย์นะ มือ 2 อยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 บาทนะครับ ตลับเกมตัวนี้ครับเสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะครับยกเว้นเล่นโหมดออนไลน์กับอัปเดต patch นะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะมาเสียบให้ดูเลยนะครับนี่ตลับจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะนี่นะฮะตลับนะครับฟ้าบนี่ ตลับหน้าตาแบบนี้นะฮะทีนี้เราจะเสียบลงไปกับเจ้าบนตัวเครื่องนะครับ เสียบด้านบนนะแกะขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ฟ้าบ นี่แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เราจะอัปเดตก็ได้หรือไม่อัปเดตก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมนะถ้ามันขึ้นให้อัปเดตก็อัปเดตไปนะครับ แต่ของผมนี่อัปเดตไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะก็ไม่จำเป็นต้องอัปเดตเสริมนะครับ เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเป็น cross platform นะฮะแต่ว่าต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเราเล่นเนาะ วดีออโตอาซาเกโดอานุอาโกดาไมซอมตาโวชูเรมาเคตาโร อะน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 ะ มาเว้ยมาเว้ย นะ Saber Instruction โอเค พาราเมา <coughs> เอาเว้ย เอาเว้ย <coughs> นี่อุ้ยปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันติด ความรุนแรงนะครับท่านผู้ชมนะ ปิดไว้ก่อนเวลาเราโหลดอะไรอย่างนี้นะครับ โขเตรโขตรึงไงครับฟี มาแล้วนะครับ โอเค เกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตนะ แต่แนะนำว่าให้ต่อเน็ตไว้ก็ดีนะครับ มาแล้วเว้ย เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบแคมเปญกันนะ ที่จริงมันเล่นกับเพื่อนคนอื่นได้ด้วยนะครับ เกมนี้รันได้ประมาณ 20-30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ สามารถเล่นแบบ local ก็ได้นะ local ทีนี้เราจะเล่นด่านไหนดี quick play ไหมอุ้ยไม่ใช่ quick play นั่นมันคือเล่นออนไลน์นี่หว่าคนดู ไม่เอาไม่เอา เราเล่นแบบแคมเปญนะขอด่านแรกแล้วกันนะ Episode 1 โอเค Descent ทีนี้เราเลือกตัวลงมานะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะขอ custom ตัวสักหน่อยนะ เลือกคลาสใหม่ ผมจะเล่น medic นะครับ สายยา เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้ คนดู Gunslinger นี่ระเบิดใช่ไหม โอเค แล้วปืนล่ะ ผมเลือกปืนลงไปก่อนนะครับ อ๋อนี่เฮ้ย อ้าว อ๋อ มันแต่ง อันนี้ปืนแต่ง อันนี้ต้องซื้อใน Unlock Rank 2นี่หว่าคนดู ตกใจมืด โอ้โห อันนี้ tier 2นะท่านผู้ชมนะ เอานี้มาแล้วกันนะ M16 Semi Auto นี่มาคนดู Full Auto อ่ะ Full Auto นี่ลงมาแล้วกัน Yeah very good อ้าว ใส่ได้ไหมนี่ คนดูเมื่อกี้นี้ เราลงได้ไหมวะ หรือว่าเราต้องปลดล็อกนั้นก่อน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนดูนะ โอเค ไม่ได้คนดูเราต้องซื้อก่อนนะครับ นี่ full auto อ๋อ มันต้องไป ผมต้องไป unlock DLC นี่หว่าอันนี้ โอ้ไม่เอา ไม่เอา อย่างนั้นไม่เอา What the heck ผมไม่อยากซื้อ ออกไปก่อน ไม่เอา ผมไม่ซื้อ ผมไม่ซื้อ กลับเกมมา โอเค ไปลุยฮะ คนดู อันนี้แหละ ready to play ก่อนนะครับ ใช้ปืนนี้ก็ได้ ไปลุย โคตรรอโคตรเตรโคตรตรึงโคตรอะไรนี่ครับฟรีฮับฟูฮับตึงฮับบอย start game let's go วู้ฮู้โคตรเตรโคตรตรึงนี่ครับฟรีเอาว่ะเอาว่ะอุ้ยลืมปิดต้องปิดอันนี้ไว้ มันเป็นภาพความรุนแรง มาแล้วเว้ย ฮ่าฮ่า คือดีอาโออาซาเกโรอันเนอันจูอาโทเบโซตาโก อันนาเนวาตารุเอ๊ะ นี่คปยอนะเนี่ย <coughs> แต่พอดีไปฟังเพลงนารุโตะมานะ <coughs> อายุจะ30แล้วยังเอ๋ยเลย <coughs> มันเป็นความสุขเรานะครับคนผมชอบมากเลยนารุโตะสมัยเด็กนะ เวลาดูแบบมันๆนะ ต้องวิ่งแบบนารุโตะตลอด Loading level มาเว้ยมาเว้ย
God damn it, Bunko.
skip ครับเกม run ได้ประมาณ 20-30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะนี่ภาพสวยจัดๆคนดู ไฟดาวชาวกดไว้นะครับ เปิดตัวออกไป นี่ ลงไปฮะ เฮ้ย มีซอมบี้แถวนี้นะครับคนดู นั่นไง
Dan, you hear me?
นายได้ยินหรือเปล่า
Going for it. Trying the subway to Inwood.
กดระเบิดกดอะไรวะคนดู สวย กด R นะครับจะเป็นการฟัน กดลงไปในนี้จะเป็นการวิ่งไวนะคนดูนะอย่างนี้ เฮ้ยโอ้โห What the heck โดนจัมโดนสแกม เข้าไปเนียน กดหิวน่าจะกดปุ่มล่างนะครับท่านผู้ชมนะออกมาก่อน
There's too many.
โอเคโอเคเปิดประตูได้ไหม โอ้เปิดประตูรับโอ้โหเฮ้ยมันเล่นเพื่อนเราไอ้ตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เราสามารถฮิวให้เพื่อนได้นะกดปุ่มล่างนะครับ มี screamer ผมออกฝั่งนี้แล้วกัน
Take out that screamer!
Screamer อยู่นู่นมันเรียกเพื่อนนะท่านผู้ชมนะ Screamer
Found a screamer.
อย่างกับ Left 4 Dead เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเห็นไหมเกม run ได้ประมาณ30 เฟรมนะแล้วนิ่งมากเลยนะครับคนดูนะภาพก็ไม่ถือว่าแย่เลยนะบนเครื่องนี้เล่นได้ดีเลยแหละ แต่กระสุนเรามันน้อยอย่างว่าคนดู ไปไปไปแต่ละจุดมันก็จะมีกระสุนให้เราได้เติมอยู่นะฮะ เห็นเราเอา UC มาเนี่ยว่ะ เปิดกระสุนก่อน Open Create อุ้ย อ๋อชีตโทษทีเพื่อนฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เดี๋ยว อ้าวกด B ทำไมอุ้ยอันนี้อะไรอ๋อกระสุนแกนงแกนี่กด refill นะครับท่านผู้ชมนะกระสุน โอเคบอยกด X นะครับจะเป็นแบบใช้ปืนอื่นนะกด X เป็นการสลับปืนนะครับ refill กระสุนก่อนแล้วก็ใช้ยาก่อนนะ ผมใช้ยาให้กับตัวเองกดล่างก่อนกดล่างค้างไว้นะครับเป็นการใช้ยานะ หนีราดยาหนูตรึง ฮิวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคมีปืนอื่นเต็มเลยนะแต่ว่าเราปืนเรามันดีอยู่แล้วนะครับ ระเบิดเราโหลดมาแล้ว2โอเคไปทีนี้ เปิดลิฟต์ครับตุ๊ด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  เฮ้ยเสียงอย่างนี้ถอยออกมาก่อนเลย ลิงก่อนเลย เฮ้ยมันมีไอ้อ้วนร่างใหญ่ตัวนี้ ใครจะเป็นผู้โชคดีครับเรียบร้อย นี่ เต้งขอบคุณมากไม่เป็นไรครับ เก็บกระสุนก่อน <laughs> นิดหน่อยก็เอาไหนกดตรงไหนต่อ อ้าวเพื่อนเราเข้ามาครบยังสวยไป
We're headed down. Out of food.
เอาเว้ยโอ้ถือว่าใช้ได้อยู่คนดูนี่เล่นนอกบ้านได้นะ แล้วเล่นได้นานด้วยนะครับเครื่องนี้ <coughs> เล่น local กับเพื่อนได้นะครับถ้าตั้งไว้ใกล้ๆกันนะหากดหากันได้นะครับ ไป โอ้ด้านล่างซอมบี้เต็มเลยว่ะ
Jesus Christ.
Jesus Christ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โอ้พระเจ้า นี่ลูกซองนะท่านผู้ชมนะ โอ้ผมเอาปืนระเบิดดีกว่าจริงๆ เข้าถึงจุดนี้นะครับ โอเค ลงชั้นล่างนะฮะ
Gotta be quiet here.
เอาเว้ยมา ไหนวะ อ๋อมันจะมาจากมุมนี้แน่เลยคนดู เคลียร์ซอมบี้ออ ได้เลยฮะฟรี โยนระเบิดไปก่อน เบิ่ม
Get ready!
มาแล้วมันมาแล้ว เปลี่ยนกระสุน
Anybody want
นี่เรามีปืนระเบิดอยู่คนดู
Climbing on each other. Hit the bottom!
Hit the bottom refill เลยกูบอกเลยทั้งวันพูดเลย เฮ้ย เดี๋ยวระเบิดไปก่อนครับคนดู
Not a good time, Dan.
นี่ รูดครับรูด สวยสวย
Reloading.
reload ครับ What the hell โอ้มันลงมาเต็มเลยคนดู กาดไปก่อนกาดไปก่อนเฮ้ย <laughs> ใครโดนมันอ่ะ ใครโชคดีใครโชคดี อื้ออื้อ อื้อกด R นะครับเป็นการฟันระยะใกล้นะ เฮ้ยคนดูผมติดพิษ เดี๋ยว โอ้ยเอา โอ้โหตายเลย เอากลายเป็นซอมบี้เลยนะท่านผู้ชมนะ Defeat โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม World War Z นะบนเครื่อง Nintendo Switch Lite นะครับเล่นได้นะครับลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า